อาหารยอดฮิต 3 อย่างที่เขาว่ากันว่าคลีนที่กำลังทำให้คุณอ้วนขึ้นทุกวันโดยที่คุณไม่รู้ตัว 3 อย่างนี้เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
อย่างแรกที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นอาหารที่คนชอบคิดว่าเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี เป็นอาหารคนลดน้ำหนัก เป็นอะไรที่แคลอรี่ต่ำค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แคลต่ำแล้วมันก็ไม่ได้โปรตีนสูงเท่าไหร่เลยค่ะ สิ่งที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือเนยถั่วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเนยถั่ว1ช้อนโต๊ะมีแคลอรี่ที่สูงถึง 90 แคลเลยนะคะ ส่วนโปรตีนเนี่ยมีเพียง 4 กรัมเท่านั้นค่ะ คือถ้าเอามาเทียบกับอกไก่ย่างลอกหนังเนี่ยในปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่าๆกันเลยเนี่ยอกไก่ย่างเนี่ยจะมีพลังงานแค่ 17 แคลอรี่เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีโปรตีน 3.5 กรัม ซึ่งก็คือเกือบๆเท่าเนยถั่วเลยค่ะ ก็คืออกไก่เนี่ยจะมีแคลอรี่ที่น้อยกว่ามากๆเลยค่ะ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะคะ คือสมมติเราอยากจะได้โปรตีนสัก 40 กรัมเนี่ยเราก็จะต้องกินเนยถั่วเข้าไปที่มีพลังงานทั้งหมด 900 แคลเลยนะคะ ในขณะที่ถ้าเรากินอกไก่ย่างลอกหนังเนี่ยให้มันได้โปรตีน 40 กรัมเท่าๆกันเนี่ย อกไก่นั้นจะมีพลังงานแค่ประมาณ 200 แคลเท่านั้นค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าเนยถั่วเนี่ยมันไม่ได้แคลต่ำแล้วมันก็ไม่ได้โปรตีนสูงอย่างที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจนะคะ ดังนั้นถ้าเรากินเพลินจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ้วนได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้พวกเราก็มีตัวเลือกเนยถั่วที่มีแคลต่ำเนี่ยมาแนะนำค่ะ ตัวนี้เลยค่ะยี่ห้อ PB2 อันนี้จะเป็นเนยถั่วผงนะคะ มันจะต้องเอาไปผสมน้ำก่อน ซึ่งตัวนี้ 1 ช้อนโต๊ะแค่ 30 แคลเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีโปรตีน 3 กรัมค่ะ ก็คือแคลอรี่ของมันเนี่ยจะต่ำกว่าเนยถั่วทั่วๆไปถึง 3 เท่าเลยค่ะ
อาหารคลีนอย่างที่ 2 ที่กำลังทำให้เราอ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ ก็คือสลัด สลัดเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่แคลต่ำมากๆ ที่แทบจะไม่น่ากังวลเลย ก็คือผักสลัดนั่นเองครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แคลอรี่สูงเลยครับ มันแคลต่ำอิ่มและอยู่ท้องมากๆด้วย ดูอย่างจานนี้นะครับ ตั้ง100 กรัม แต่มีแคลอรี่เพียง 25 แคลเท่านั้นครับ คือมันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตกม้าตายตรงน้ำสลัดแทนครับ น้ำสลัดนะครับ โดยเฉพาะอันที่เป็นครีมครีมข้นๆมันๆเนี่ยมันแคลอรี่สูงมากๆเลยนะครับ ใส่ไปแค่ 2 ช้อนโต๊ะเนี่ยคือเป็น100กว่าแคลแล้วนะครับ อย่างอันนี้น่ะเป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นแค่ 2 ช้อนโต๊ะก็ 120 แคลเข้าไปแล้วครับ ถือว่าแคลสูงมากๆเลย แล้วปกติเนี่ยเวลาเรากินสลัดทีนึงถ้าอยากให้มันอร่อยมากๆ เราก็ต้องใส่น้ำสลัดเยอะๆ อาจจะ 3-5 ช้อนโต๊ะเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เพิ่มแคลอรี่ให้เราไปได้มากถึง 200-300 แคลเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่บางทีเราคิดว่าเรากินสลัดจานหนึ่งที่คิดว่ามันคลีนเนี่ยอาจจะกำลังทำให้เรากินแคลอรี่เกินและอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะมันมีน้ำสลัดที่ทำให้แคลอรี่สูงกว่าที่เราคิดไว้ครับ ซึ่งคำแนะนำของผมก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีตัวเลือกน้ำสลัดที่แคลต่ำให้เลือกเยอะเลยนะครับ คือแคลอรี่มันจะหายไปแบบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จากปกติเป็น100เนี่ยเหลือแค่ประมาณ 50 เท่านั้นครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะช่วยลดปริมาณแคลอรี่ในสลัดของเราลงได้มากเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงอาหารคลีนอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่อยากลดไขมันแต่ก็ยุ่งไม่มีเวลาดูแลตัวเอง หรืออยากสร้างกล้ามเนื้อปั้นหุ่น แต่ก็จัดตารางเล่นเวทเทรนนิ่งไม่เป็น พวกเราเนี่ยเปิดคอร์สออนไลน์ที่จะช่วยทั้ง2ด้านนี้เลยนะครับ
คือสำหรับคนที่อยากลดไขมันเนี่ยเราก็จะดูแลด้านอาหารการกิน เพื่อให้คุณสามารถลดไขมันได้อย่างง่ายดายโดยที่ยังสามารถกินของอร่อยของที่ตัวเองชอบได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็จะช่วยออกแบบตารางเวทเทรนนิ่งเฉพาะบุคคลตามเป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะเล่นที่บ้านที่ยิมเนี่ยเราก็สามารถจัดตารางให้คุณได้หมดเลยค่ะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ตาม QR code บนหน้าจอนี้มาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงผลไม้กันค่ะผลไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่ฮิตมากๆในสายคนรักสุขภาพค่ะ เวลาเราพูดถึงอาหารคลีน อาหารคนลดความอ้วน อาหารสุขภาพ หลายๆคนเนี่ยจะนึกถึงผลไม้ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งผลไม้ที่กำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คืออะโวคาโดค่ะ ซึ่งตัวเราเองนะคะ ก็ชอบอะโวคาโดมากๆ ชอบรสชาติ ชอบ texture ของมัน แล้วคือมันก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆค่ะ มันมีแร่ธาตุ มีวิตามิน แล้วก็มีไขมันดีค่ะ แต่เพียงแค่เพราะว่ามันเป็นไขมันดี มันเป็นอาหารที่มีประโยชน์ มันเป็นผลไม้เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้เราอ้วนไม่ได้นะคะทุกคน ทุกอย่างที่มีแคลอรี่เนี่ยมันทำให้เราอ้วนได้หมดค่ะ อะโวคาโดก็เหมือนกันค่ะ มันก็ทำให้เราอ้วนได้ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างกินแล้วอ้วนได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานมันเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ อย่างในวิดีโอนี้นะคะ ก็คืออะโวคาโด 60 กรัมค่ะ ซึ่งดูจากตาก็ดูออกนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันมีแคลอรี่ทั้งหมด 100 แคลอรี่เลยค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลไม้ที่แคลต่ำเท่าไหร่ ซึ่งเหตุผลที่อะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูง มันเป็นเพราะว่าสารอาหารหลักที่เราได้จากมันเนี่ยเป็นไขมันค่ะ อะโวคาโดเนี่ยจะเป็นไขมันสัก 85% เลยนะคะ มันก็เลยไม่แปลกค่ะที่อะโวคาโดเนี่ยจะมีพลังงานค่อนข้างสูง คือไขมันเนี่ยมันจะเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงค่ะ เพื่อที่จะให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ไขมันในปริมาณ 1 กรัมเนี่ยจะให้พลังงานถึง 9 แคลอรี่เลยค่ะ ในขณะที่คาร์บแล้วก็โปรตีนเนี่ยในปริมาณ 1 กรัมเท่าๆกันเนี่ยจะให้พลังงานเพียง 4 แคลอรี่เท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามถึงอาหารเหล่านี้มันจะมีแคลอรี่สูง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามกินมันนะคะ ทุกอาหารที่ได้กล่าวถึงในวันนี้กินได้ค่ะ ควรจะกินค่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายทุกอย่างเลย พวกเราแค่ตั้งใจจะมาบอกว่า เราควรจะรู้จักควบคุมปริมาณอาหารเหล่านี้ เพราะว่าพลังงานมันสูงในปริมาณที่น้อย ดังนั้นถ้าเรากินเพลินจนเกินไปเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ทำให้เราอ้วนได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ
สรุปนะครับ สิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะบอกก็คือให้ระวังและควบคุมปริมาณอาหารที่พวกเราพูดไป ไม่ใช่คนบอกว่าอาหารพวกนี้เนี่ยคลีนมันดีต่อสุขภาพก็เลยกินอย่างเต็มที่ไม่ระวังครับ เพราะอย่างที่เราพูดไปอาหารเหล่านี้มันไม่ได้แคลอรี่ต่ำเลย การกินอาหารคลีนเนี่ยมันไม่ได้การันตีความผอมนะครับ ถ้าไม่คุมปริมาณที่กินมันเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เรากินแคลอรี่เกินกว่าที่ร่างกายเราใช้ แล้วเราก็จะค่อยๆอ้วนขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ